เรามักเข้าใจว่าคนที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัส HPV จนก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ต้องเกิดกับผู้หญิงเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วผู้ชายติดเชื้อชนิดนี้ได้เช่นกันครับ ผ่านการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน หรือเกิดจากการสัมผัสกับเชื้อไวรัสโดยตรง ผู้ชายที่ติดเชื้อ HPV มักไม่มีอาการ เรียกว่าพาหะนำโรค สามารถแพร่ไปสู่ผู้อื่น ไม่ว่าจะสู่เพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม ในปัจจุบันไวรัส HPV มีมากกว่า 150 สายพันธุ์ เป็นสาเหตุของโรคหลายชนิด โดยเชื้อ HPV แบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม คือ 1. HPV ชนิดก่อมะเร็งมี 14 สายพันธุ์ ทำให้เป็นโรคมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากช่องคลอด โดยสายพันธุ์ 16 และ 18 เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกถึงประมาณร้อยละ 70 รองลงมาคือสายพันธุ์ 45 31 และ 33 ครับ 2. HPV ชนิดไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง ไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก แต่เป็นสาเหตุของหูดหงอนไก่บริเวณอวัยวะเพศ เช่นสายพันธุ์ HPV 6 และ 11 ครับ สำหรับประเทศไทย รายงานจากศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย พบว่าผู้ชายที่ติดเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเอดส์จะพบการติดเชื้อไวรัสมะเร็งปากมดลูก HPV ร่วมด้วยถึง 85% การป้องกันเชื้อไวรัส HPV ในผู้ชายคล้ายกับผู้หญิงครับ คือการรับวัคซีนตั้งแต่อายุ 9-26 ปี ซึ่งมีประโยชน์ในการป้องกันและลดอัตราการแพร่เชื้อไวรัสได้มากถึง 90-100% และต้องฉีดวัคซีน HPV ให้ครบ 3 เข็ม จึงจะสามารถป้องกันการติดเชื้อ และลดการแพร่กระจายของเชื้อไปสู่บุคคลอื่นได้ วิธีการดูแลตัวเองไม่ให้เสี่ยงต่อเชื้อ HPV มีดังนี้ 1. การดูแลสุขอนามัยส่วนตัวอยู่เสมอ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ หลีกเลี่ยงและงดการใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น 2. การสวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง 3. การตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการมีบุตร 4. หากต้องการตรวจเชื้อ HPV ในเพศชาย สามารถทำได้โดยการเก็บเซลล์บริเวณองคชาตหรือทวารหนัก เพื่อนำเซลล์ที่สงสัยไปดูความผิดปกติ เนื่องจากเชื้อ HPV เป็นเชื้อที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ดังนั้นผู้ที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมเพศผ่านทางช่องคลอด ทางทวารหนัก หรือทางปาก ก็สามารถติดเชื้อได้ทั้งสิ้นครับ ไม่เพียงเท่านั้น อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากเพศสัมพันธ์อื่น เช่น HIV ตับอักเสบ หนองใน ซิฟิลิส เป็นต้น หากท่านสงสัยว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดมีความเสี่ยง รวมทั้งมีอาการต่างๆ ควรรีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจรักษา และติดตามผลการรักษาจากแพทย์อย่างใกล้ชิด เพราะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีหลายโรค และสามารถติดพร้อมๆ กันได้ หากปล่อยทิ้งไว้อาจเป็นอันตรายรุนแรง หรือทำให้เสียชีวิตได้ ทุกการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอครับ